คู่นี้คู่นี้เริ่มใครก่อน ใครก่อนดี
โยมเองค่ะ
เออ
มาลัยค่ะ
โอเค สันนิษฐานอะไรจะเกิด
คานาจะเกิดค่ะ
กานาจะเกิดก็ต้องเป็น กาม
กามค่ะ
กามมาพร้อมเลข
สี่ค่ะ
สี่ สี่คือ
กามรูปอสันอรูปค่ะ
สองขา มีสองขาเนี่ย
สองขาค่ะ
ทางสยท่านแรกต้องการอะไรนะธรรมที่
มนาจะไม่เกิดค่ะ
จะไม่เกิดท่อนที่สองล่ะ
มนาจะเกิดค่ะ
มนาก็จะเกิด พอดูแล้วเนี่ยมนาจะไม่เกิด มีองค์ธรรมไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าเราดูเราดูไปที่
เราดูไปที่
ที่ที่อนาคต
กามอะค่ะ
เออที่เนี่ยนะ
ที่สันนิษฐานค่ะ
เออไม่มีใช่ไหมเพราะว่ามันจะเกิด
ค่ะ
ทางสยท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็อามันตาไปนะ
ค่ะ
ตามนี้ไหม
ตามนี้ค่ะ
อ่านเลยอ่านเลย
ค่ะ
อ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉา ยัสสะ คานายตนัง อุปัชชิสติ ตัสสะ มนายตนัง อุปัชชิสตีติ คานายตนะจักเกิดแก่บุคคลใด มนายตนะก็จักเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตา ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสอง ที่ซึ่งกำลังเกิด และกำลังตายในกามภูมิ และจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในในรูปภูมิ อรูปภูมิ และจะเกิดในกามภูมิ สาธุค่ะ
สาธุ ต่อไป
อาจารย์จริงๆต้องอ่านว่าผลเสกขะ เบื้องต่ำสองหรือผลบุคคลเบื้องต่ำหรืออ่านยังไงก็ได้ค่ะ
ผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสองก็ได้ผล
ต้องมีเสกขะด้วยค่ะ
ผลบุคคลเบื้องต่ำสองก็ได้เพราะว่ามันยังไงก็เสกขะอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ โอเค
ได้ได้ทั้งสอง ต่อไป ปฏิปุ ปฏิปุนี่ใครดี
โยมค่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรับอักษรนิดนึง ปรับตัวอักษรนิดนึง นี่นะ ปฏิปุ สันนิษฐานมนาจะเกิด มนาจะเกิดก็ต้องเป็นภูมิไหนบ้าง
กาม รูป อรูปค่ะ
อ่ากาม รูปอรูปมีกมดนี่ตัดทิ้งนะ อืม สังสยะท่านแรกแต่คานา จากไม่เกิด ท่านที่สองคานาก็จะเกิด จากนั้น หาองค์ธรรมดูคานาจะไม่เกิดมีไหม
มีค่ะ ในรูปกับอรูปค่ะ
มี รูปกับอรูปเราก็ดึงมานะ รูปสอง มารูปสามนั่นแหละ นะ ตรงนี้ก็จะมีสองขานะ <laughs> กามสองขาใช่ไหม ตอนนี้ก็ใส่ขาเลยนะใส่สองขา
ค่ะ
นะ กามสองขาไปรูปนี่ก็รูปสองขาไปรูปซ้ำ ส่วนตรงนี้เติมอะไรนะ
ขาเดียวค่ะ ขาเกิดค่ะ
ขาเกิดแล้วก็เติมรูปด้วยใช่ไหม
ค่ะ
กามรูป ขาเกิด นะ ตรงนี้ขาเกิด ตอนนี้ก็เติมกามเข้าไป นะเป็นกามรูปสองขา
ค่ะ
ไปอารูปตรงนี้สองขาเนี่ย ข้างล่างก็อารูปสองขาไปอารูปซ้ำ นะ ส่วนหมวดหลังคานาก็จะเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่คานาเกิดได้ซึ่งก็คือ
กามค่ะ
กามกับนี่ชุดนี้ นะ ในนั้นก็จะมีกามไปกามซ้ำ นะรูปอสันอรูปสองขาไปกามแยกไป หมวดแรกเนี่ยได้องค์ธรรมสองชุดนะชุดแรกรูปสองชุดที่สองอรูปสาม ภาษาง่ายๆเรียกว่า ไปรูป ไปอรูปนั่นเอง นะรวมกันนะ ท่านรวมเป็นวิสัชนาร่วม นะ ใช้คำร่วมกัน นะเพียงแต่เอาคำที่ เหมือน ออกไปเอาคำที่ไม่เหมือนมาใส่เข้าก็เลย ออกมาเป็นเยรูปาวจารังอรูปาวจารังปปชิตวาปรินิพพายสันติเตสัง ส่วนหมวดหลังเนี่ยได้กามไปกามนั่นภาษาง่ายๆเราไปกามก็จะวิสัชนาว่าอิตเรสังเนี่ย โอเคไหม
ค่ะ
อืมโอเคอ่านเลย
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะมนายตนังอุปปัชชิสติ ตัสสะคานายตนังอุปปัชชิสติติ หรือว่ามนายตนะจะเกิดแก่บุคคลใด คานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา เยรูปาวจรัง อรูปาวจรัง อุปปัชชิตวาปรินิพพายิสันติ เตสัง มนายตนัง อุปปัชชิสติ โนจะเตสัง คานายตนัง อุปปัชชิสติ อิตเรสังเตสัง มนายตนันจะ อุปปัชชิสติ คานายตนันจะ อุปปัชชิสติ บุคคลเหล่าใดจักเกิดในรูปภูมิ อรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพาน บุคคลเหล่านั้น มนายตนะจักเกิด แต่คานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้น มนายตนะก็จักเกิด คานายตนะก็จักเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีก แล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด รูปภูมิเก้า เว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิ แล้วจะปรินิพพาน ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด อรูปภูมิเก้า เว้นจตุตฌาน
รูปรูปรูป
อ๋อ รูปภูมิเก้า เอาใหม่นะคะ ผลเสกขบุคคลสาม
นะ
ซึ่งกำลังเกิด และกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด รูปภูมิเก้า เว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิ ภูมิใดภูมิหนึ่งอีก เว้นภูมิที่ต่ำกว่า เว้นภูมิต่ำกว่า แล้วจะปรินิพพาน
เว้นภูมิที่ต่ำกว่าถูกไหม
ค่ะ เว้นภูมิที่ต่ำกว่า
เว้น
แล้วจะปรินิพพาน และ
และ
ปุถุชนสี่ ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิ และจะเกิดในกามภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
สาธุ
สาธุค่ะ
อืม ต่อไปปัจจนิก ปัจจนิกตาไข่
หนูค่ะ
ปัจจนิกใช่ไหม
ค่ะ
ปัจจนิกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปัจจนิก
พระอาจารย์ต้องแก้ตรงมนากับคานาก่อนเจ้าค่ะ
ใช่ ปัจจนิกนะตรงนี้ต้องเป็นคานาใช่ไหม
ค่ะ
ต้องเป็นคอละคัง ตรงนี้ต้องเป็นมอมา ข้างล่างนี่ อืม สันนิษฐานคานา คานาจากไม่เกิดก็ต้องใครก่อนเนี่ย
ปัจฉิมะค่ะ
ชิมะมาพร้อมเลข
สามค่ะ
ก็จะอยู่ฝั่งปัจจุบันเลยนะ แล้วก็ตามด้วยกมดของคานาก็คือ
รูปอรูปค่ะ
รูปอรูปนะรูปก็มาพร้อมเลขสอง อรูปก็มาพร้อมเลขสามนะ จากนั้นสังสยะท่อนแรก ต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาเกิด
มนา
ท่อนที่สองมนาก็จะไม่เกิดมนาจะเกิดพอไปดูแล้วมีไหม
มีค่ะ
มีมีกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะ
ค่ะรูปอรูป
หนึ่งไปนะ แล้วก็มาตรงนี้ เราก็เติมอีกนะ
รูป
เติมรูปเข้าไป กามรูปขาเกิด
ขาเกิดค่ะ
ตรงนี้ใส่ขา เป็นขาเกิด ตรงนี้เติมกาม
กาม
เติมกามเข้าไป
สองขา
ก็เป็นสองขา ตอนนั้นก็อารูปสองขาไปอารูปซ้ำ ตอนนั้นก็ ปัจฉิสามไม่ยากแล้วนะ
ค่ะบาลีด้วยค่ะพระอาจารย์
บาลีใช่แป๊บนึง บาลีบาลี หมวดแรกรูปอรูปไปรูปอรูปนะรวมกันนะ
ค่ะ
ตรงนี้เติมอรูปเข้ามา
อรูปาวจรัง
อรูปาวจรังนะ จะเขียนย่อๆว่า อรูปาวจรังนะ
ค่ะ
เป็นย่อๆแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเหลือแต่
ปัจฉิมภวิกานัง
ปัจฉิมะ ตรงนี้ไม่มีก็แล้ว โอเค อ่านเลย
อนุโลมปุจฉา ยัสสะ ฆานายตนัง นุปัชชิสติ ตัสสะ มนายตนัง นุปัชชิสตีติ ฆานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด มนายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา เยรูปาวจรัง อรูปาวจรัง อุปปัชชิตวา ปรินิพพายิสสันติ เตสัง ฆานายตนัง นุปัชชิสติ โนจะเตสัง มนายตนัง นุปัชชิสติ ปัจฉิมภวิกานังเตสัง ฆานายตนัญจะนุปัชชิสติ มนายตนัญจะนุปัชชิสติ บุคคลเหล่าใดจักเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน บุคคลเหล่านั้นฆานายตนะจักไม่เกิด แต่มนายตนะจักเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่เป็นปัจฉิมภวิกะเหล่านั้น ฆานายตนะก็จักไม่เกิด มนายตนะก็จักไม่เกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด รูปภูมิเก้า เว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด รูปภูมิเก้า เว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิ ภูมิใดภูมิหนึ่งอีก เว้นภูมิที่ต่ำกว่า แล้วจะปรินิพพาน และ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขะบุคคลสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ จบไวเลย ต่อไปนะ ต่อไป ต่อไปคู่สุดท้ายนะ คู่สุดท้ายใครดี
มาลัยค่ะ
โยมมาลัย มาเลยคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายง่ายง่าย ง่ายหรือยากนะ <laughs>
ง่ายค่ะ
อืม ถ้าคิดเป็นมันก็ง่ายนะใช่ไหม
ค่ะ
สันนิษฐานมนาจะไม่เกิด ระดับมนาเหมือนกันนะเนี่ยต้องบอกระดับเหมือนกันนะ ระดับมนาจะไม่เกิดก็มีแต่
ค่ะ ปัจฉิมภวิกะค่ะ
ปัจฉิมวิกะ สังสยะท่านแรกคานาจะเกิดมีไหมเนี่ยดูไปเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะว่ามันคือปัจฉิไม่มีนะไม่มี นะไม่มี ก็มีแต่คานาก็จะไม่เกิดเหมือนกันก็อามันตาถูกไหม
ค่ะ
ได้ปัจฉิสามมาโอเค อ่านเลยนะ
ค่ะ ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะมนายตนังนุปัชชิสติ ตัสสะคานายตนังนุปัชชิสตีติ หรือว่ามนายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใด คานายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ สาธุค่ะ
เรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อย